ขาสั้นคาโก้เบอร์หนึ่งป้ายน้องใหม่ Bull Rags งานข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ กระสอบไปพร้อมกันนะพี่ว่างานจะออกแบบไหนยังไงนะตอนนี้ขาสั้นคาโก้ขายดีมากๆค่ะพี่ค่ะอืมมาพร้อมแล้วนะถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะพี่ค่ะ Bull Rags ค่ะ เออ อ่าสี่สิบห้ากิโลนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยขาสั้นคาโก้ก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบตัวนะ อ่ะอุ้ยมีมีลายทหารด้วยนะมีลายทหารด้วย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา มียีนปนด้วย เห็นผ้าสวยอยู่นะอุ้ยแบรนด์เยอะอยู่นะเอาเขาม้วนมานะเขาม้วนมา เขาม้วนมาตัวนี้เขาจะเป็นเขาจะเป็นเอ่อไซส์เดิมนะคะไซส์เดิมงานเดิม นี่
พับมาเป็นแบบ
ใช่คือเป็นแบบ original cargo short นะคะ นี่ดูดูงานกันก่อนดูงานกันก่อน เป็นไงอ่ะแบรนด์ก็ใช้ได้อยู่นะนี่เขาก็จะม้วนผ้ามาประมาณนี้นะ เรียงเรียงมาเป็นแถวๆนะคะนี่ เอออ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูค่ะพร้อมนะคะ ขออนุญาตวางอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง พร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะยืนขึ้นไปเออเป็นไงสวยไหมเฮ้ยใช้ได้นะ ไซส์ขาสั้นคาโก้เนี่ยเขาก็จะเป็นไซส์เดิมงานเดิมนะคะเป็นแนวแบบสไตล์ original นะคะตัวนี้ก็ผ้าตารางนะคะผ้าตารางนี่
ปากกลางปาก
ก้างปลาเออดีนะใส่แล้วไม่ทิ่มนะ ก้างปลา เอวสามหกนะคะ เอวสามหก ใครฝั่งนี้นะ นี่ เป็นไง โซโนมานะตัวนี้ก็สามแปดนะเขียวทหาร นี่ ตูดเป้าเต็มโอ้ตัวนี้ก็สวยอ่ะ Urban สามสิบแปด ตัวนี้เหมือนแนวออกผ้าแห้งไวเนาะ สไตล์แบบงานเดินป่า mountain นี่เห็นไหมคะ ตัวนี้ผ้าสวยผ้าหนามาก อืม เอวสามสองนะคะผ้าร่มผ้าร่มเอวสามสอง นี่ตัวนี้ก็เป็นแนวแบบ ลายเดินป่านะคะสไตล์แบบผ้าเดินป่ารอยัลนะคะ ผ้าร่มบางๆประมาณนี้ ใช่ไหม นี่ เบาเท่ เออไซส์ใช้ได้อยู่นะเล็กสุดประมาณสามสองนะคะตอนนี้ใหญ่สุดที่เราเจอก็สามสิบแปดนะคะ เนี่ย ตัวนี้ก็โอ้ตัวนี้โปโลนะเนี่ยโปโลนะเออสามแปดนะคะ โอ้ย Wrangler แล้วเนี่ยงานเดิมด้วยอ่ะ เนี่ย ใหญ่สุดนะคะที่เจอตอนนี้ก็สามแปดนะพี่นะ งานเดิมค่ะ Wrangler สีสดสวย
เขารีดเลยสวยขึ้นเลย
ดู เข้มเลยนะ
ให้ดูเนื้อผ้าดู ผ้าสวยมาก
ตัวนี้ เอล สี่สิบนะคะก็ถือว่าเป็นไซส์ปกติของขาสั้นคาโก้เนาะ ไซส์ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย เออมีด้านล่างมียีนแล้วก็มีเป็นลายทหารด้วย ไอซุส สามสิบหก เอวสามหก เอวสามสี่
เป็น
เจียเอวสามสี่เอวสามสี่ นี่ตัวนี้ก็เป็นแนวแบบผ้าล่มนะคะผ้าล่ม
กี่ห่อเลย
โคลัมเบียนะเนี่ยสามแปดเออ ไซส์เดิมนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็น original อ่า cargo short นะคะ เป็นงานเดิมๆเลยนะแชปนะคะเอาแบรนด์ก็ใช้ได้นะ
ไม่เยอะนะแค่ เก้า
เอวสามสิบสามนะ
ไปเลย
ใช้ก็สวยงามอยู่ค่ะ นี่นะเอวสามสิบนะคะ งานผู้ชายนะ ตัวนี้ป้ายน้องใหม่นะ แต่ว่ามาน้อยด้วย นี่ สวยอะ เอวสามสิบหกนะเนี่ยดูสวยสวยเออ อาร์มี่ลายอาร์มี่รูสแบรนด์เยอะอยู่นะพี่ นี่ก็เอวสามสี่นะคะ งานเดิมผู้ชาย นี่ก็ใช่นี่เอลบอนเห็นไหมเอวสามแปดเออแบรนด์ออกดีนะ แล้วดูผ้าได้เลยพี่ สะอาดตูดเป้าอะไรพวกนี้นะ
โอ้ยได้ยินแบบนี้ก็
นะทำราคาได้นะ
คุ้มแล้ว
เออ นี่ Wrangler นะคะ
หาแบบนี้ต้องช่าง
Wrangler
ตัวหลายร้อยนะตอนนี้ขายกันอยู่หลายร้อย
อ๋อ Fringy Ghost เออ ตัวนี้ไซส์เดิมนะพี่ ไซส์เดิมนะสี่สองป้ายแคร์ด้วยตัวนี้ลด
เจ็ดแปดร้อยตอนนี้
สามตะเข็บด้วยนะ งานเดิมตอนนี้หายากมากพี่ เนี่ยดู
เจ็ดแปดร้อยขายได้สบายเลย
เอวสามสิบแปดนะ
ช่างขาสั้นเดิม
อืม Wrangler สวยสวย โอ้แบรนด์ออกดีมากเลยนะเนี่ย เอวสามสองนะ
ไปดีแล้วไปหน้าขายแล้ว
มันออกหมดทุกไซส์นะ ได้หมด ผ้าหนาๆด้วย ดู เอวสามสี่พี่ซุสของเรา
โอ้มาครับ
โอ้ยแยกได้เลยอ่ะ เออ หลายตัวแล้วนะ นี่ผู้ชายผู้ชาย
เนี่ยหากันเยอะเลยเนี่ยมี
เอวสามสิบหกพี่เนี่ย
คนเวียดนามฮะคนนี้วะ
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ ใหม่มากเลย เอวสามแปดแดงโลพี่ยังสวยเลยอ่ะ พี่ดำดูกล้องหน่อย เอ่อ เวลาเดินอยู่ใช่ไหม สามแปด นี่ผ้าร่มผ้าร่ม ผ้าร่ม
ของใหม่
เออ นี่ งานใหม่ deadstock นะ ป้ายห้อยป้ายติดนะคะ งานใหม่ งานมือหนึ่ง เขาออกงานผู้ชายหมดเลยอะ คือบางตัวกระเป๋าอะ มันเป็นแบบซ่อนนะ แอบอยู่ ใหญ่สุดประมาณสี่สิบสี่สองพี่แต่ไม่เยอะมากนะ จำนวนก็ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบตัวพี่ จะอยู่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่งนะคะว่าก้อนนี้ออกประมาณกี่ตัว อ๋อ
โอ้ตัวนี้หลายบาทแล้วตอนนี้ฮิปฮอป
เออ ฮิปฮอป
ตรงช่างข้างหลังด้วย
เออ ป้ายใหญ่ด้วยนะ
สวยนะสวย
นี่
ดูด้านหลังไง
มาจินมารินจี้ฟรานซ์ สวยวะเออ
ความสวยของด้านหลัง
เดิมๆเลยอะเดิมเลย
เหมือนป้าแต่สายด้วย
โหปะ นี่ดูป้ายห้อยนะคะ คือบางตัวเขาจะไม่ได้เป็นแบบกระเป๋าข้างนะเขาก็จะเป็นซิปซิปข้างนะ แบบนี้เขาก็เรียกทรง cargo นะคะพี่ แล้วแต่การออกแบบการดีไซน์ของแต่ละแบรนด์นะ ลีนะคะ ลี
ตัวนี้รีวายนะรีวายซิกเนเจอร์
เออ มา มาครบแล้วนะเนี่ย ลีก็มาละ โหผ้าหนามากเลยนะ ผ้าดี ผ้าดี
หนาปึ๊กเลย
ผ้าหนามาก นี่
ก้อนมันใหญ่นะ
เออ เดี๋ยวนับเดี๋ยวเรานับจำนวนให้อีกทีหนึ่งว่าออกประมาณสักกี่ตัวนะคะ เนี่ยดูดิ ไซส์ก็ใช้ได้นะ สี่สิบสี่สิบสี่สิบสี่สองสิบสี่มีนะคะพี่ในกระสอบนะ เพราะว่าเขาเป็นงานเดิมนะคะ original เดิมๆนะคะ ไม่ใช่พวกงานแก้ไซส์หรืองานแก้ทรงนะคะ ซึ่งขาสั้น cargo ส่วนใหญ่แล้ว ก็จะเป็นวัยกลางๆนะที่ชอบใส่นะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ Polo Ralph Lauren Airwork ผ้าแห้งไว โอ้แบรนด์ออกเยอะมากเลย แล้ว
ห้าหนึ่งหนึ่งมาแล้ว
ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง
ขาตันเดิมแล้วนะ
สวย
เดิมเดิมด้วย
โอ้นี่รีวิวอ่ะ
เพลงว่าขายาว
มาดูด้านหลังเลยโอ้ยสวยอ่ะตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
ไม่เลยเลย
เออ
ขาดแค่ป้าย
ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง
กระสอบนี้คุ้มแล้วลูกค้า
คุ้มคุ้มราคา
ทำไรได้หลายเท่า
เออ ดูดิทรงผู้ชายหมดเลยอ่ะ
ดักโชว์
ทรงสวยมากหายากมากเลยตอนนี้ขาสั้นคาโก้ เอวยี่สิบเก้าค่ะ ผ้าสะอาดนะพี่ งานแทบจะไม่เปื้อนเลยนะ แล้วแบรนด์ก็เยอะด้วย
แรงเลิกผ้าตาราง
แบรนด์เยอะด้วย Wrangler ค่ะ ผ้าสวยผ้าหนาผ้าหนา นี่ก็ผ้าสวยอีกแล้ว โอ้โหไอซุส
ผู้ชายเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย
เออ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีแค่ไม่กี่ตัวที่มันเป็นตรงนี้ก็ผู้หญิงนิด
ทรงทรงผู้หญิงที่ดูเหมือนแบบแนวผู้หญิงใส่อะมีมีไม่กี่ตัว นี่ งานเดินป่า อาริโซนา เอลสามสองอาริโซนา ผ้าสวยมากเลยนะ วีวีอะนะเออ
นี่ลายพราง Abercrombie
สวยว่ะ อ่ะรีบนะพี่นะ รายละเอียดเดี๋ยวปูจะขึ้นเอาไว้ให้ใต้โพสต์นะคะ
มีน้อยมีน้อยนะครับ ตัวนี้พอ
ของมีน้อยนะอันนี้ของมีน้อยนะ
สู้ได้นะกับพวกป้ายจัมโบ้หรือป้ายห้าดาวที่ลูกค้ารออยู่นะอันนี้บอกเลยว่า
ลูกค้า ลูกค้า
งานดีกว่านะได้ยีนทรงช่างไปนี่ก็ทำราคาได้เลย
เออ ลูกค้าที่รอแบบพวกป้ายจัมโบ้หรือป้าย five star นะคะ แนะนำเลยพี่ไม่ต้องรอเลยป้ายนี้เลยค่ะพี่
ป้ายนี้เลย งานเผลอๆ
อืม อันนี้น่าจะสวยกว่า
ไปคัดหัวได้เยอะกว่าอีก
เพราะว่าอันนี้มันมันได้งานยีนด้วย มันได้งานยีนปน
แล้วก็ได้ผู้ชายล้วนๆได้ผู้ชายล้วน
อืม ได้ผู้ชาย
ดีขึ้น
ๆดีเซนรีวาย
เนี่ยดูดิไซส์ก็สวยด้วยนะ เออ เพราะว่าเดี๋ยวนี้พวกงานป้ายอื่นนะที่เป็นจัมโบ้หรือ five star ไม่ค่อยมีเข้ามาแล้วพี่ ใครที่รอคือบอกเลยว่า
มี ในตู้ละหนึ่งถึงสองตู้
พี่รอนี่พี่ไม่มีของขายอ่ะ
แบบนี้ไปขายเหมือนกันเลย
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเหมือนกันจริงๆ จะพูดอยู่ว่างานเออ
แยกตัวได้มากกว่าอีก
งานออกเหมือนกัน
ได้ชายล้วน
ได้แบรนด์เยอะด้วย
ไปดีเลย
เนี่ยที่เป็นทรงแบบคล้ายๆทรงผู้หญิง
แค่ไม่กี่ตัวตัวสองตัวที่
เออน้อยมาก
แต่มันไม่มีแบบสั้นอย่างนี้นะถ้าตัวสั้นไม่
แชป เออไม่มีแบบสั้น หลักๆก็จะออกงานชาย ไซส์เดิมๆนะคะ Old Navy เอวสามสิบสาม ไซส์เดิมๆ Old Navy เอวสามสิบสามตูดเป้าเต็ม ผ้าสวยมากเลยนะ คือโดยรวมแล้วผ้าเนี่ย แทบไม่เปื้อนเลยพี่
ห้าตาราง
อืม อ่า ใครจะเอา ก้อนนี้ก็ รีบแจ้งมานะคะ
ห้าตาราง
หรือว่าก้อนใหม่เดี๋ยวลงรหัสเอาไว้ให้รายละเอียดเอาไว้ให้ใต้โพสต์นะ ของดีมีมาน้อยนะคะ พี่บอกกันก่อน ปิดท้ายกันด้วย Dockers ค่ะ อย่างสวยเลย ใหม่มากๆเลย Dockers อ่ะ ใครชอบนะคะ นี่เลย Bull Rags ของดีมีมาน้อยค่ะ กระสอบเบอร์หนึ่งเกรดเอรีบทักเข้ามา ได้เลยค่ะ